โอเคสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ อยู่กับผมพล MotoRival กันอีกเช่นเคยครับ ในวันนี้เนี่ยผมอยู่ที่ Power Station พระราม เก้า จะพามาพรีวิวรับชมกันจริงคันนี้เลยครับ Harley-Davidson Nightster รถรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Harley-Davidson นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเพิ่งลงโชว์รูมหมาดๆวันนี้เลยกับการ downsizing เครื่องยนต์ตระกูลใหม่ Revolution Max ลง เหลือที่พิกัด เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ซีซี จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมารับชมไปพร้อมๆกันเลยครับ เอาละครับเดี๋ยวผมพามาดูเจ้า Nightster เก้าเจ็ดห้า กันแบบใกล้ๆกันอีกทีหนึ่งนะครับ ต้องบอกก่อนว่าเจ้า Nightster เนี่ยเขาอิงพื้นฐานรถมาจากตระกูลเฟรมเล็กอย่างพวก Sportster ครับ ลักษณะของเขาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นรถในสไตล์แบบ cruiser ที่มีโครงเฟรมขนาดเล็ก แล้วก็เป็นสไตล์ low ride ก็คือตัวรถเนี่ยมันจะเตี้ยมากทั้งในส่วนของเบาะแล้วก็ตัวเฟรมอะไรต่างๆเนี่ยครับรถถือว่าเตี้ยมากพอสมควรเลยเมื่อกี้ผมเข็นมาถ่ายรูปเนี่ยจะเข็นลำบากสักนิดนึงครับเพราะว่าพวกมือจับหลังอะไรพวกนี้มันก็ไม่มีเข็นต้องคอยระวังกันสักหน่อยครับ สำหรับรูปลักษณ์ของเขาแน่นอนเขาก็ต้องปรับให้มันดู modern ขึ้นเนาะทั้งในส่วนของชุดไฟ หน้ากลมที่มาพร้อมกับไฟเลี้ยว แบบ แอล อี ดี ครับแล้วก็จะมีสวมชุดนี่ฮะ cowling ด้านหน้าตรงนี้ เสร็จยังอยู่กันที่ทางด้านหน้าต่อครับถ้าเปรียบเทียบกับตัว Sportster S เนี่ยเขาจะเรียกว่าไงดีเหมือน downsizing เครื่องยนต์มาส่วนหนึ่งนะก็คือเป็นตัวแรกเลยที่เป็น Production Bike ที่ใช้เครื่องยนต์ V-Twin แบบ Revolution Max พิกัด เก้าเจ็ดห้า ครับจากตัว Sportster S มันจะเป็น หนึ่งพันสองร้อย กับ Pan Pan Am นะครับตัวนั้น รหัสมันจะเป็น หนึ่งสองห้าศูนย์ โดยจะเป็นเครื่องยนต์ที่ระบายความร้อนด้วยตัวหม้อน้ำอย่างที่บอกนะว่า พิกัด เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ซีซี แล้วก็มีการถอดในส่วนของตัววาล์วแปรผันฝั่งไอเสียออกด้วยเพื่อทำตลาดรถคันนี้ในรุ่นเริ่มต้นครับจริงๆต้องบอกก่อนว่า ตัวบล็อกเครื่องยนต์เนี่ยเขาถอดออกมาจากตัว Bronx เก้าเจ็ดห้า ที่ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะได้ผลิตต่อหรือเปล่านะครับเพราะว่าเขาพับโปรเจกต์ไปแล้ว เครื่องยนต์ลูกนี้สามารถสร้างกำลังออกมาได้ แปดสิบเก้า แรงม้าแบบ เอช พี ที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาทีแรงบิด เก้าสิบห้า นิวตันเมตรที่ ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีซึ่งเดี๋ยวถ้าผมมีโอกาสทดสอบเนี่ยก็จะมาบรรยายหรือพูดถึง feeling ของตัวเครื่องยนต์บล็อกนี้กันนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างเนาะ โอเคแล้วก็ตัวระบบขับเคลื่อนของเขาก็จะเป็นสายพานนะครับอืมอันเป็นเอกลักษณ์ของ Harley ยุคนี้ ตัวชุด บังโคลนหลังครับ ตรงเนี้ยมันจะเป็นบังโคลนหลังชิ้นเดียวยาวๆเลยนะ เพราะว่าตัวเบาะนั่งเขาจะเป็นแบบเบาะนั่งตอนเดียวครับ มันจะไม่มีตำแหน่งคนซ้อน มันก็เลยจะครอบ ในส่วนของชุดท้ายมาทั้งหมด แล้วก็ไฟเลี้ยวเนี่ยจะเป็นไฟเลี้ยวทรงกลมแบบเดียวกับตัวไฟเลี้ยวทางด้านหน้า แล้วก็ไฟท้ายครับมันจะเล็กๆอยู่ตรงเนี้ย อยู่ตรงปลายติ่งบังโคลนเป็นลักษณะทรงแบบมินิมอลหน่อย ชุดท่อไอเสียครับก็จะเป็น ท่อที่เรียกว่าไงดีทำสีดำทั้งชิ้นเลยนะ แล้วก็เป็นพ่นแบบดำด้าน อันนี้ก็จะเป็นโช้คอัพ หลังคู่ครับที่จะสามารถปรับตัว preload ได้เนาะ เบรกหลังจะเป็นเบรกจานดิสเดี่ยวของ Brembo จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของตัว Nightster เก้าเจ็ดห้า นี้ครับก็คือว่า ตัวเครื่องยนต์เขาอ่ะมันจะ เชื่อมต่อกับตัวเฟรมใช้ในส่วนของการรับน้ำหนักของตัว body chassis ทั้งหมดเลยนะครับนี่ฮะเห็นไหม ตัวเฟรมเหล็กเขาอ่ะ จะยึดกับตัว เครื่องยนต์เลย แล้วก็ตัวเครื่องก็มาเชื่อมต่อกับในส่วนของ swing arm ทางด้านหลังตรงนี้อีกด้วย สำหรับตัวชุดระบบกันสะเทือนทางด้านหน้าครับ ก็จะลดสเปคจากตัว Sportster S นะ Upside Down หายไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็นหัวตั้งแบบปกติเลย แล้วก็ตัวระบบเบรกของเขา อันนี้ก็จะเป็น จานดิสหน้าเดี่ยวครับ Sportster S เนี่ยมันก็จะเป็นจานดิสหน้าคู่เนาะ อันนี้เป็นจานดิสหน้าเดี่ยว แล้วก็มาพร้อมปั๊ม Brembo สอง pot ครับ เพื่อเอ่อเรียกว่าไงดี ให้พอเหมาะแล้วกันกับในส่วนของกำลังเครื่องยนต์ที่มันลดลง downsizing ลง ประมาณนี้ครับ แล้วก็ชุดมาตรวัดครับ เป็นมาตรวัดแบบถ้วยกลมอนาล็อกเนาะเนี่ยเป็นเข็มบอกความเร็วทางด้านบน แล้วก็ปนด้วยดิจิตอลที่เป็นแสดงข้อมูลขนาดเล็กทางด้านล่างนิดๆหน่อยๆ ตัวถังน้ำมันเนี่ยก็จะเป็นถังน้ำมันแบบขนาดไซส์เล็กเช่นเดียวกันครับ พิกัดจะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ด ลิตร แล้วก็ตัวเบาะอย่างที่ผมบอกไปว่ามันเตี้ยมากๆเลยเบาะอันนี้สูงเพียงแค่ เจ็ดร้อยห้ามิลลิเมตรเท่านั้นครับ แล้วก็ส่วนตัวเบาะตรงเนี้ยมันก็ค่อนข้างแคบมากด้วย ดังนั้นเนี่ยใครที่ตัวสรีระไม่สูงมาก ไม่ต้องกังวลครับ คือเหยียบลงได้เต็มเท้าแน่นอน และน้ำหนักตัวของเขาครับก็ไม่ได้หนักมากเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าเป็นตัวเฟรมเล็กเนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลกรัมแบบ total weight ทั้งหมด แล้วก็ตัวไซส์ล้อเนี่ย มันจะไม่เท่ากันด้านหน้าจะเป็นขอบ สิบเก้า นิ้ว ส่วนทางด้านหลังเนี่ยก็จะลดขนาดลงมาจะเป็นไซส์ สิบหก นิ้ว ที่หน้ากับหลังไม่เท่ากันเนี่ยมันจะทำให้เรื่องของการพลิกรถอะไรเงี้ยทำได้คล่องแคล่วว่องไวมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับในส่วนตรงนี้แล้วก็เรื่องของ foot peg เขาที่วางเท้าเนี่ยมันจะเป็นลักษณะวางลงไปแบบ mid control เลยตรงนี้ อืมเป็นลักษณะแบบนี้ครับผม อ๋อลืมให้ดูนิดนึง ตัวโช้คเนี่ยถึงแม้มันจะเป็นโช้คตั้งนะ แต่เป็นโช้คจากโชว่าที่มากับฟังก์ชันตัว เอส ดี บี วี ครับ ก็คือ Dual Bending Valve ปรับไม่ได้นะ อ่า ตรงนี้ ตัวเทคโนโลยีของเขาครับ ก็ มีตามแบบฉบับยุคนี้เนาะก็คือระบบเบรก เอ บี เอส มี traction control แล้วก็มีในส่วนของ ดี เอส ซี เอส ที่จะมาพร้อมกับฟีเจอร์ Rider Safety ซึ่งจะควบคุมด้วยพวกระบบอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดเลยสำหรับตัวราคาของตัว Nightster ครับ ก็จะเริ่มต้นที่ Vivid Black คันนี้นะครับ อยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน บาท แล้วก็มีสีพิเศษอีก สอง สีที่จะเป็นสีแดงกับสีเทาอ่ะ จะอัพราคาขึ้นมาอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท
Check one two two
โอเคก็จบลงไปแล้วนะครับกับการพรีวิวต้องบอกว่าสั้นๆเนาะต้องกระชับสักนิดหนึ่งครับเพราะว่าลูกค้าเยอะเดี๋ยวน่าจะภายในประมาณเดือนนี้ผมน่าจะมีโอกาสได้ ทำการทดสอบตัวนี้อีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะมาไว้รีวิวให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งครับยังไงก็อย่าลืมฝากติดตาม Channel MotoRival ของเราไว้ด้วยแล้วก็ตัว Facebook ครับฝากเข้าไปติดตามแบบ Favorite ด้วยจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารแบบเรียลไทม์วันนี้ผมพลขอลาคุณผู้ชมทุกคนไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
Two.